ยิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ คนส่วนใหญ่อะเราจะมีอีโก้ค่ะ สุดท้ายอะตกม้าตาย ถ้าเราอะไม่รู้ว่าคลื่นของคนที่เขาประสบความสำเร็จ เทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จเขาอยู่ในคลื่นไหนอะเราไม่รู้อะพอเราไม่รู้ปุ๊บ เราไม่รู้แล้วเราไม่ทำด้วยอะก็ไม่มีทางเลยที่เราจะเฉียดความสำเร็จหรือเข้าใกล้ความสำเร็จเลย เรามาดูกันว่าคลื่นของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นคลื่นแบบไหนเป็นคลื่นยังไง แล้วถ้าเราต้องการที่จะอยู่ในคลื่นนั้นล่ะเราต้องทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ซึ่งเทคนิควันนี้เต้ยจะให้กลยุทธ์กับพวกเรานะคะในเรื่องของการปรับคลื่นของเรานี่แหละให้ตรงกับเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะว่าเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอยู่ในคลื่นลักษณะแบบไหนคลื่นของเขาเป็นยังไง แล้วถ้าหากว่าเราต้องการจะจูนคลื่นตัวเอง ต้องการจะปรับตัวเองให้ตรงกับคลื่นของความสำเร็จที่คนที่เขาสำเร็จที่คนที่เขาเทรดสำเร็จเป็นอ่ะเขาอยู่ในคลื่นลักษณะแบบไหนวันนี้ทุกคนให้ให้ตั้งใจดีๆเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้วิธีการได้เทคนิคได้กลยุทธ์เพื่อทำให้เราอะไปปรับนะคะปรับแล้วเป็นเป็นแบบที่คนสำเร็จเป็นนะคะแล้วเวลาที่เราปรับเรื่องนี้ได้นะคะเขาเรียกว่าเวลาที่เราเทรดนะคะทุกๆครั้งที่เราเทรดนะคะเราก็จะสนุกมากขึ้นแล้วก็นอกจากสนุกมากขึ้นแล้วนะเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีที่มันเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันทุกคนเข้าใจคำว่าคลื่นหรือเปล่าคลื่นพลังงานความรู้สึกมันคืออันเดียวกันนี่แหละทุกคนคิดว่าคนที่เขาเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะให้คุณนึกภาพตอนเนี้ยคุณลองหลับตาลองหลับตานึกถึงภาพเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จถ้าง่ายที่สุดตอนเนี้ยคุณหลับตาอยู่คุณเห็นหน้าเต้ยละอันนี้คือตัวอย่างนะทีนี้ลืมตาได้ค่ะแล้วลองหลับตาใหม่แต่ก่อนจะหลับตาใหม่อ่ะเต้ยจะตั้งคำถามว่าเมื่อกี้ถ้าคุณหลับตาแล้วคุณเห็นหน้าเต้ยใช่ไหมถ้าคุณหลับตาแล้วคุณเห็นหน้าเต้ยนะอะไรที่ทำให้คุณเห็นหน้าเต้ยหรอไอ้คำว่าประสบความสำเร็จถ้าพูดถึงหนึ่งเรื่องหนึ่งข้อค่ะที่บอกว่าเนี่ยคือเพราะว่าแบบนี้ไงคุณคุณมีความเชื่อว่าอาจารย์เต้ยคือจุดๆๆๆก็เลยทำให้เห็นหน้าเต้ยลอยขึ้นมาหรืออาจจะเห็นคนอื่นก็ได้นะอะไรเหรอที่เป็นหลักฐานที่คุณบอกว่าเนี่ยคือความสำเร็จเช่นคุณเห็นหน้าเต้ยเพราะว่ามีความสุขทุกครั้งเวลาเทรดอะไรก็แล้วแต่นะแล้วคุณเห็นหน้าเต้ยแล้วคุณแบบรู้เลยว่าเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัตินะเป็นคุณสมบัติของอาจารย์เต้ยเลยอันนี้เนาะเป็นคลื่นเป็นพลังงานใช่ไหมให้ให้ทุกคนดูตรงนี้นะที่มันเป็นแบบพลังงานอะที่เรารู้เลยว่าไอ้พลังงานของความที่แบบพลังงานของความสุขเป็นยังไงอะเรารู้ใช่ไหมพลังงานของความสนุกเป็นยังไงรักและสนุกกับการเทรดเต้ยชอบพูดคำนี้เนี่ยแหละมันคือ vibe vibration คลื่นพลังงานความรู้สึกรักและสนุกกับการเทรดทุกคนเห็นไหมว่าในข้อความอ่ะมันมีพลังงานอยู่ในข้อความใช่ปะมันมีความรู้สึกอยู่ในพลังงานใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่เนาะที่คุณหลับตาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบบนึกถึงที่มันเป็นคลื่นหรือเป็นพลังงานของคนสำเร็จอะเช่นมีความสุขมีความสนุก มีความรัก มี passion อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นคลื่นเป็นพลังงานทั้งหมดอะข้อความที่มันเด้งขึ้นมาคืออะไร อันนี้แค่ตัวอย่างนะ ข้อความที่เด้งขึ้นมาอาจจะเป็นหลับตาปุ๊บเห็นหน้าอาจารย์เต้ยเนี่ยเป็นข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นรักและสนุกกับการเทรดใช่ปะทีเนี้ยให้คุณหลับตารอบเนี้ยให้เป็นคุณ หลับตารอบเนี้ยให้เห็นให้เห็นคุณอะที่เป็นคุณกำลังยืนอยู่แล้ว คุณเห็นว่าคนเนี้ยคือคุณที่ประสบความสำเร็จที่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นเป็นตัวแทนของคนที่แบบรักและสนุกกับการเทรดหรือเป็นตัวแทนของคนที่มีความสุขทุกเวลาที่ได้เทรดหรือเป็นคนที่แบบทุกเวลาที่เขาเทรดเนี่ยเขามีความสุขตลอดเลยคือเราเห็นคนคนนี้มีความสุขตลอดเวลาที่เขาได้เทรดอะหรืออะไรก็ได้หลับตานะคะเห็นตัวเองค่ะแล้ว connect กับความรู้สึกนั้นค่ะความรู้สึกที่สนุกกับการเทรด เป็นผลลัพธ์ที่มาจากการที่รักและสนุกกับการเทรดมี passion กับการเทรดคือให้รู้เลยว่าเนี่ยคือเป็นคุณที่ประสบความสำเร็จในการเทรดเพราะคุณเป็นคนแบบนี้คุณก็เลยประสบความสำเร็จในการเทรดเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานของความสำเร็จ เป็นพลังงานของความสำเร็จในเรื่องนั้นอะในเรื่องของการเทรดอะทีนี้ค่ะทุกคนเข้าใจตัวเทคนิคนี้หรือยังคะเทคนิคที่ได้แชร์ไปเมื่อสักครู่อะดูคลื่นนะคือถ้าเราตอนนี้เราไม่รู้จักใครเลยที่เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จถ้าคุณมีก็คือดีเลยถ้านึกไม่ออกอะคุณลองนึกถึงคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเป็นคนต่างประเทศก็ได้หรือเป็นเต้ยหรือเป็นคนอื่นๆก็ได้ค่ะบางทีอ่ะคุณไม่รู้คุณไม่เคยเห็นเขาอ่ะคุณไม่เคยรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จยังไงไม่เคยเห็นพลังงานเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปหาคลิปไปหาคลิปเขาไปดูชีวิตเขาไปดูไลฟ์สไตล์เขาแล้วก็ดูว่าเขามีพลังงานยังไงอย่างเช่นเต้ยหลับตาแล้วเต้ยเห็นเรดาริโอ ใช่ไหมคะคือเรดาเนี่ยเขาเป็นไอดอลของเต้ยเลยในการที่เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะคือเมื่อก่อนเต้ยคลั่งไคล้มากเต้ยชอบมากเลยนะแล้วก็เต้ยหลับตาเนี่ยเต้ยเห็นเขาเลยเห็นเลยอะเห็นเรดาเลยอะเห็นความสำเร็จของเขาเห็นแบบเป็นคนที่มีความมั่นใจแบบโห โคตรมั่นใจเลยเป็นคนที่แบบเทรดโคตรเก่งแม่งโคตรเก่งเลยเป็นคนที่ money management แบบโคตรเก่งอะโคตรเฉียบอะโคตรคมเป็นคนที่มีการตัดสินใจโคตรดีอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นเลยว่าเพราะเขาเป็นคนแบบนั้นอะเขาก็เลยประสบความสำเร็จระดับนั้นอะนึกออกใช่ปะเราก็เลยเห็นเห็นเขาชัดเลยเห็นพลังงานในตัวเขาชัดสัมผัสถึงพลังงานในตัวเขาชัดนึกออกไหมคะพอพอได้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บอะทีเนี้ย เต้ยมาทำอีกรอบนึงก็คือหลับตารอบเนี้ยเห็นเป็นตัวเอง เห็นเป็นเราค่ะ เห็นเป็นเราแล้วใส่ความรู้สึกใส่ feeling ใส่เออารมณ์พลังงานเนี้ยที่เป็นของเขาอะเข้ามาในตัวเราในจินตนาการที่เราจินตนาการเห็นตัวเองคอนเซ็ปต์มีแค่นี้เลยมันง่ายมากมันเหมือนการที่เราแบบสวมตัวตนสวมพลังงานของคนสำเร็จเข้ามาที่ตัวเรามันคือการสวมพลังงานนะมันเป็นเทคนิคของการสวมพลังงานเมื่อก่อนได้ใช้เทคนิคนี้บ่อยมากถ้าย้อนไปเมื่อก่อนนะตอนที่เต้ยอะยังไม่ได้เป็นคนคนนี้ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จยังไม่ได้มีความมั่นใจในการเทรดยังไม่ใช่คนที่ money management ดีอะทุกคนเชื่อไหมว่าต่อให้เต้ยรู้วิธีการ money management รู้วิธีการบริหารพอร์ตแค่ไหนอะสุดท้ายเต้ยไม่ได้ทำตามกลยุทธ์เลยไม่ได้ทำตามเทคนิคยัง over lot ยัง over trade ยังเทรดไม่มี เอส แอล ยังทำตามใจอยู่ทั้งหมดอะซึ่งการใช้กลยุทธ์เนี้ยมันทำให้เราอะยับยั้งชั่งใจตัวเองแล้วมีสติในหลายๆครั้งคือเราแบบมีสติที่เราจะไม่ทำตามใจตัวเองเพราะว่าตอนนี้เราสวมพลังงานของการเป็น เรดาริโออยู่สวมพลังงานของการที่เป็นเทรดเดอร์ระดับโลกอยู่สวมพลังงานของคนที่แบบโอ้โหดูแลกองทุนระดับโลกอะเราเป็นคนนั้นน่ะปกติเวลาที่เราจะเทรดอะเออคุณอยากเทรดคุณก็เข้ามานะเข้าหน้าเทรดเลยใช่ปะเปิดกราฟเปิดจอเลยเปิดมือถือนั่งเทรดเลยปกติเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะของเต้ยนะคะก็คือว่าก่อนที่เต้ยจะเข้าสู่การเทรดนะเราเซตพลังงานเราก่อนเรากำลังจะทำสิ่งที่สำคัญไงใช่ปะเราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ฉันจะไปไหนคุณกำลังจะขึ้นรถเมล์สายไหนคุณกำลังจะบินสายการบินนี้ไปที่ไหนปลายทางคือที่ไหนคะคุณจะนั่งสายการบินนี้นั่ง first class business class eco ซึ่งก่อนที่จะเข้า station trade อะค่ะก็จะมีการทำสมาธิก่อน set set up ตัวเองก่อน ไม่ใช่ว่าโหฉันประสบความสำเร็จอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วมันไม่ต้องทำอะไรพวกนี้หรอกคือไปถึงปุ๊บไปนั่งเทรดเลยไปนั่งวางแผนไปนั่งมอนิเตอร์เลยจะไม่ใช่แบบนั้นค่ะของเต้ยต่อให้เราแบบทุกคนคะรู้ไหมว่ายิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่คนส่วนใหญ่อะเราจะมีอีโก้ค่ะมันจะมีอีโก้มันจะมีจุดที่เราบางทีแบบมั่นใจเกินไปจุดที่เราขาดสติจุดที่เราแบบไม่ทันตัวเองยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่แล้วเราแบบไม่เคยเช็คตัวเองเขาเรียกว่าไม่มีแบบจุดที่แบบเฮ้ย checkpoint อะไม่เคยมีมันเลยไม่ทำมันเลยอะสุดท้ายอะตกม้าตายสุดท้ายอะแบบจากที่คำพูดที่คนเขาพูดกันส่วนใหญ่อะที่เขาบอกว่ายิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่เวลาตกมาแบบโหยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงแล้วตกลงมาจะเจ็บอะไออะไรพวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีอีโก้นี่แหละจากคนที่แบบไม่มีการเช็คตัวเองระหว่างทางไม่มีการที่คอยเติมหรือว่าพัฒนาตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะอันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยดังนั้นเนี่ยทำสมาธิแล้วก็รู้ว่าตอนเนี้ยเราอะอยู่ในคลื่นอะไรเช็คก่อนเคลียร์ตัวเองก่อนบางทีอาจจะยังง่วงนอนอยู่บางทีอาจจะยังแบบอาจจะไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ไปออกกำลังกายมาก็จะเป็นอีก vibration นึงอย่างเงี้ยใช่ไหมพอกลับมาเราจะเข้าสอนละจะพาทุกคนเทรดละเคลียร์เคลียร์หมดเลยค่ะแล้วก็ใส่พลังงานตัวเองใหม่ถ้ามีสวิตช์พลังงานอยู่ตรงหน้าคือเรากดเลยอะมั่นใจสนุกอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมกดเทรดแม่นทุกไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ Money Management เป๊ะมากคือใส่คือแบบเขาเรียกว่ากดสวิตช์ข้างหน้ายังมีสวิตช์อะไรบ้างเราอยากจะเปิดสวิตช์อะไรให้กับตัวเองอะเข้าใจว่าเปิดโหมดนะคุณจะเปิดโหมดอะไรคะทุกคนรู้ไหมว่าทำไมคนที่สำเร็จถึงมีน้อยเพราะว่าเนี่ยแหละมันจะมีกระบวนการพวกเนี้ยทำไมคนที่ไม่สำเร็จอะถึงมีเยอะเพราะคนที่ไม่สำเร็จอะเขาขี้เกียจทำอะไรแบบนี้ไปดูว่าโหมดที่เป็นพลังงานของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเขามีโหมดอะไรบ้างก่อนที่เราจะเข้าสู่ station trade ของเราอะให้เราเปิดโหมดก่อนเซตตัวเองให้เรียบร้อยทำสมาธิอยู่กับตัวเองสักห้านาทีค่ะไม่ต้องนานห้านาทีค่ะห้านาทีอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเปิดโหมดปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ yes ไปนั่งเทรดได้สำคัญมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราอะไม่รู้ว่าคลื่นของคนที่เขาประสบความสำเร็จเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จเขาอยู่ในคลื่นไหนอะแล้วเราไม่เราไม่รู้อะพอเราไม่รู้ปุ๊บเราไม่รู้แล้วเราไม่ทำด้วยอะก็ไม่มีทางเลยที่เราจะเฉียดความสำเร็จหรือเข้าใกล้ความสำเร็จเลยแต่ถ้าเราอะรู้ว่าเฮ้ยคนที่ประสบความสำเร็จถ้าเรามีโอกาสได้พูดคุยนะนะแล้วคุณจะเห็นเลยว่าอ๋ออะไรบ้างที่เราต้องเติมหรืออะไรบ้างที่เรายังไม่รู้แล้วเราได้รู้รู้ไหมว่าทำไมหลายๆคนถึงชอบเวลาไปเจองานสดๆไปเจอเต้ยสดๆเพราะอะไรเพราะว่าคุณได้รับพลังงานแล้วคุณเห็นชัดมากเลยว่า vibration เป็นยังไง vibration ของคนที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบนี้การที่คุณได้เห็นมันไม่ใช่ทำให้คุณรู้สึกว่าโหฉันยังห่างไกลไม่ใช่เลยแต่การที่คุณได้เห็นนะมันทำให้คุณรู้ว่าโหแม่งพลังงานแบบ โคตรดีเลย แล้วฉันอะจะเป็นแบบนี้นี่แหละ ฉันจะเอาพลังงานเนี้ยสวมตัวเอง ในตอนนี้เลย พอเราเข้าใจตรงนี้แล้ว พอเรารู้ตรงนี้แล้วอะแค่เราอะต้องรู้ว่าก่อนจะเทรด set ก่อน set direction ตัวเองก่อนเซตทิศทางให้ชัดเจนเซตสิ่งที่เราต้องการให้ชัดเจนเซตพลังงานของเราเซตคลื่นของเราให้มันอยู่ในคลื่นนั้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เหมือนที่เต้ยพิมพ์คำว่ารักและสนุกกับการเทรดใช่ไหมพลังงานของเราอะอยู่ในคลื่นที่ดี อยู่ในพลังงานที่ดี ผลลัพธ์เราจะออกมาดี แต่ถ้าเราอยู่ในคลื่นของความกลัว ความไม่มั่นใจ กังวล กังวลว่าจะเสียไหมกังวลว่าเทรดไม้นี้ buy ไม้นี้มันจะขึ้นหรือเปล่า sell ไม้นี้มันจะลงไหมมันจะลากกูไปไกลหรือเปล่านะ เมื่อไหร่มันจะขึ้นเมื่อไหร่มันจะลงเมื่อไหร่จะในนู่นนี่นั่น กังวลสารพัดกลัว กลัวการเทรดไม่กล้าเปิดไม้เพราะว่าเคยแพ้มาเยอะ อะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะหมายความว่าเราอะกำลังเปิดโหมดเหล่านั้นอยู่ มันเป็นโหมดที่เทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้อยู่ในโหมดนั้นกัน ดังนั้นมันก็ไม่แปลกถ้าหากว่าเราจะเปิดโหมดพวกนั้นทุกวันแล้วเราจะได้รับผลลัพธ์แบบนี้ ดังนั้นน่ะถ้าหากว่าเราต้องการจะเปลี่ยนผลลัพธ์ให้เราดูว่าคลื่นหรือพลังงานที่เราตอนเนี้ยก่อนจะเทรดอะพลังงานของเราเป็นยังไง ถ้าไม่มีความมั่นใจไม่มีความชัวร์พลังงานมันไม่ใช่มันไม่ได้ในตอนเนี้ยคุณจะเปิดไม้เทรดไหม